ทางญาติๆเนี่ยได้หาข้อมูลมาเรื่องการ์ดแต่งงานค่ะก็คือมินเนี่ยเขาจะแต่งงานกับบุคคลที่เป็น แอล จี บี ที อีกคนนึงเลยนะคะในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม
แล้วน้องสาวคุณเขารู้มาก่อนไหม
น้องอ่ะเขารู้แค่เห็นภาพแบบพรีเวดดิ้งแวบๆตามโซเชียลมีเดียพอน้องเขารู้เรื่องการงานแต่งงานใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วคืนคืนวันนั้นน่ะน้องก็ได้จากไปค่ะทิปเนี่ยเขาได้เล่นแอปพลิเคชันหาคู่ไปปัดเจอเนี่ยมินตรากันน่าจะช่วงประมาณปลายเดือนกุมภาพันธ์นะคะแล้วก็ได้ตกลงเป็นแฟนกันเนี่ยก็คือช่วงต้นเดือนมีนาคม
ปีนี้นะ
ใช่ค่ะคบกันของเขาเนี่ยก็คือเป็นเหมือนรักทางไกล
ตอนนั้นน่ะเขามาปรึกษาอะไรเราไหม
ไม่ค่ะก็คือทางญาติญาติลูกพี่ลูกน้องทั้งหลายเนี่ยก็คือไม่ได้รู้เรื่องนี้เลยเขาก็คุยไปคุยมาเนี่ยได้สักประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี่ยเขามีการโอนเงินให้กับมินตราเนี่ยค่ะโดยที่มินตราเนี่ยอ้างว่าเขาว่าป่วยเป็นโรคมะเร็ง
เขาบอกเขาเป็นมะเร็งที่ไหนฮะ
เป็นมะเร็งที่
กระเพาะอาหาร
กระเพาะอาหารค่ะแล้วก็ผนวกกับมีโรคอื่นเสริมด้วยแบบเป็นโรคเลือด
เขาบอกว่าเป็นโรคเลือด
จะต้องใช้เงินรักษาตัวน้องเนี่ยได้ใช้เงินเก็บเนี่ยประมาณหนึ่งล้านสามแสนบาทโอนให้กับมินตราเนี่ยค่ะหมดตั้งแต่ประมาณเดือนพฤษภาคมเลยนะคะรู้จักกันแค่สักสองเดือนเนี่ย
อืม สองเดือนก็คือมีนาเมษา
ก็คือโอนไปล้านกว่าบาทละที่เขาปักใจเชื่อว่ามินเนี่ยเป็นมะเร็งอ่ะเพราะว่าเขาไปเจอกันเนี่ยค่ะแล้วมินอ่ะเอาเอกสารทางการแพทย์อ่ะบอกว่าเขาว่าเป็นมะเร็งให้ทิพย์ดู
โอนค่ามะเร็งอย่างเดียวแล้วมีค่าอย่างอื่นอีกไหม
ก็มีค่าซ่อมบ้านนะ
ซ่อมบ้าน
อ่ามีซ่อมบ้านนะ
คะ ซ่อมบ้านแล้วก็มีค่าลงทุนร้านกาแฟค่ะร่วมละเป็นล้านบาทนะคะ
อืม
สักประมาณเกือบสองล้าน
ใช่
มันมีสลิปการโอนโอนไปให้ใคร
โอนไปให้บุคคลอื่นนะคะเพราะว่ามินตราเนี่ยเขาแอบอ้างใช้ชื่อคนอื่นในการโอนเงินมาตลอดอารมณ์คล้ายๆกับบัญชีม้าสุธาทิพย์เนี่ยเขาเข้าใจมาตลอดว่ามินเนี่ยชื่อจริงว่า
มิน
ภูริตาแล้วก็จะโอนเงินเข้าภูริตาแต่เวลาป่วยเป็นมะเร็งเนี่ยจะต้องโอนเข้าหาบัญชีน้องสาวที่ชื่อว่าวรการ
ตา
ก็เลยมีสองบัญชี
ถูกต้องค่ะ
บัญชีที่หนึ่งก็คือชื่อภูริตากับวรการ
กับบัญชีใช่โดยทุกครั้งที่เวลาจะโอนเรื่องมะเร็งเนี่ยก็จะโอนเข้าวรการ
ใช่ค่ะ
วรการ
แต่ถ้าโอนเรื่องร้านกาแฟเนี่ยก็จะโอนเข้าภูริตา
ถามว่ารู้ได้ยังไงคุณแม่คุณแม่เป็นคนไปเจอการ์ดนี้ใช่ไหม
คือเราดูใน TikTok อ่ะเขามีแบบว่าเป็นภาพพรีเวดดิ้งอะค่ะหยอกกันใน TikTok อ่ะ
แล้วหลังจากนั้นยังไง
เราก็เลยไปหาเพื่อนที่สอนหนังสือถามว่าได้การ์ดอันนี้ไหมเพื่อนก็เลยส่งมาให้
อืม ปรากฏว่าเป็นคนเดียวกันหน้าคนเดียวกัน
ครับ
ต้องเล่าว่าในช่วงกลางวันของวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมเนี่ยค่ะ
อืม
ทางญาติๆเนี่ยได้หาข้อมูลมาเรื่องการ์ดแต่งงานค่ะก็คือมินเนี่ยเขาจะแต่งงานกับบุคคลที่เป็น แอล จี บี ที อีกคนนึงเลยนะคะในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม
แล้วน้องสาวคุณเขารู้มาก่อนไหม
น้องอ่ะเขารู้แค่เห็นภาพแบบพรีเวดดิ้งแวบๆตามโซเชียลมีเดีย
หนูก็เลยบอกว่า อ้าวทำไมรู้แล้วไม่บอกพี่ เขาก็บอกว่าหนูว่าจะจัดการเองก่อนอะไรอย่างเงี้ย
โถคือทิพย์รู้แล้ว
รู้
ทิพย์รู้มาก่อนแล้วว่าผู้หญิงคนนี้
จะแต่งงาน
สุวรรณันจะแต่งงานไอ้มินเนี่ยจะแต่งงาน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็คือมันเป็นหลักฐานยืนยันว่าหนึ่งเขาเนี่ยไปแต่งงานกับคนอื่นทำให้ความหวังความรักของเขาเนี่ยพังทลายและสองก็คือชื่อจริงๆของผู้หญิงคนนี้ที่อยู่ในการ์ดแต่งงานเนี่ยมันไม่ตรงกับ
อืม
ชื่อของของไอ้ผู้หญิงคนนี้ที่อยู่ใน
การ์ด
การ์ดเนี่ย
ใช่
หนึ่งไม่ได้ชื่อมินตราละสองไม่ได้ชื่อภูริตาด้วย และสามไม่ได้ชื่อวรการด้วย
ใช่ค่ะ
คนละชื่อหมดเลยแต่วันเนี้ยผู้หญิงคนนี้ชื่อสุวนันท์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะพอน้องเขารู้เรื่องการ์ดงานแต่งงานใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วคืนคืนวันนั้นนะน้องก็ได้ จากไปค่ะพอหลังจากที่น้องเสียชีวิตอ่ะมันมีหลักฐานตรงที่มินเนี่ยเขาได้ฝากทิปอะจอง ไอโฟน สิบหก แล้วก็โดยใช้ชื่อนี้แต่อ้างว่า
ใช้ชื่อสุวนันท์
สุวนันท์ใช่ใช่
สุวนันท์ แล้วเขาอ้างสุวนันท์เป็นใคร
อ้างว่าเป็นญาติ
โอ้โห
แหม
<laughs> มันก็เลยเหมือนมันลิงก์กับอันนี้พอดี
อืม ชุตินันท์อยู่ในสายนะผมมีแชทหนึ่งจะให้คุณชุตินันท์ได้ดูผมคือพูดง่ายๆครับเขาจะแต่งงานเพื่อเอาเงินคุณแล้วเขาเลิกกับคุณครับเขาบอกกับทางฝั่งของผู้ตายแบบนี้หลังจากที่คุณทิพย์เนี่ยเขาจับได้
คือผิดถูกไม่รู้นะแต่แต่ต้องขอแจ้งไว้ว่าเราก็อยากจะปกป้องคนของเราอะแต่ผิดถูกเดี๋ยวไปว่ากันอีกเรื่องนึง
อ่าได้ได้มีปัญหานะครับแต่ทีนี้ผมผมแค่อยากรู้จริงว่าเขาเขาเขาเป็นมะเร็งไหม เขาป่วยไหม
เขามีอาการปวดปวดท้องอยู่บ่อยๆอะค่ะ
แต่เขาไม่เคยบอกคุณว่าเขาเป็นมะเร็งใช่ไหม
ไม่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 เคยค่ะ
ไม่มีนะคุณรู้เรื่องทิพย์ได้ยังไง
ก็ได้ยินแค่ชื่ออะค่ะค่ะ
แล้วคุณรู้ได้ไงว่าทิพย์เสียชีวิต
ก็เขาแจ้ง
ถาม
อยากรู้ว่าเขา รู้ว่าทิพย์เสียตั้งแต่เมื่อไหร่
เนี่ยสักพักนี่เองอะค่ะ
อ๋อเพิ่งรู้เมื่อกี้นี่เองว่าเขาเสียชีวิตก่อนหน้านี้เคยรู้เรื่องทิพย์มาก่อนไหมเขาคบหากับทิพย์
ไม่นะคะ
ไม่เคยรู้เลยเพิ่งรู้วันนี้เนี่ยนะ
ใช่ถ้ารู้ว่าคบหาเออก็วันนี้แต่แต่ชื่อทิพย์เนี่ยได้ยินมานานแล้วอะ
ได้ยินในในฐานะที่เขาเป็นอะไรคนชื่อทิพย์เนี่ย
ก็เป็นพี่นะคะ
อืม
คุณรู้ได้ยังไงว่าเขาออกจากคุกมา
สืบจากผู้เสียหายคนอื่นนะคะมินเนี่ยค่ะเขาได้ชวนน้องหนูเนี่ยลงทุนทำร้านกาแฟแล้วก็ตอนแรกอะบอกว่ามีหุ้นส่วนกันอะทั้งหมดสามคนรวมถึงตัวน้องหนูด้วยแต่ปรากฏว่าหนึ่งในสามหุ้นเนี่ยได้ถอนหุ้นไปหลังจากที่ทิพย์เสียชีวิตแล้วเนี่ยเพื่อนของทิพย์คนเนี่ยก็เลยได้ไปสืบกับเจ้าของร้านกาแฟนะคะปรากฏว่าเขาไม่ได้เขาไม่ได้มีหุ้นแล้วเขาก็ทำคนเดียวแล้วเขาก็โดนแอบอ้างอย่างเงี้ยหลายรอบแล้ว
ครับ
จากมินตราคนนี้หรือสุวรรณันท์คนนี้
ใช่ค่ะ
โอ้โห
แล้วก็สมอ้างว่าตัวเองจะมาถือหุ้น
ใช่ค่ะแล้วก็ร่วมหลอกลงทุนเปิดร้านสาขาใหม่
กับตัวทิพย์ ทำไมพี่
ล่าสุดมีการเช็คประวัติมาเรียบร้อยนะฮะ หกหมาย
หกหมาย
ลักทรัพย์ฉ้อโกง ฉ้อโกงลักทรัพย์ทั้งราชบุรีและนนทบุรีคุณพ่อไปแจ้งความแล้วเนาะ
แจ้งแล้วครับ
เป็นยังไงบ้างคุณพ่อครับ
ตำรวจบอกว่าถ้ามีทนายก็ให้ทนายมาช่วยด้วยเพราะว่ามันน่าจะเป็นคดีเอ่อ
ฉ้อโกง
ฉ้อโกง
ไม่ถึงครับเขาว่ามันไม่ถึงเสน่หาอะไรเขาเนี่ยครับ
ฮะ ไม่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 นี่ไปให้ที่ไหนครับ
ผมก็บอกว่ามันมี สภ.พานทองครับ
ทนายแก้วคุยกับพานทองสิ
คืออย่างนี้ครับพฤติกรรมของไอ้เรื่องที่บอกอะครับคือไอ้หลอกให้รักกันน่ะคบซ้อนอะไรอย่างนี้มันไม่ผิดแต่กรณีที่การที่มีการที่มาสร้างเรื่องเพื่อให้มีการจ่ายเงินจ่ายทองแบบนี้เข้าฉ้อโกงเต็มๆ
เรื่องนี้อยากจะให้ทำยังไงจะเอายังไง
ก็อยากให้ดำเนินคดีจนถึงที่สุดอะค่ะ